ครับสวัสดีครับผมพ้อกันแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมด มื้อนี้วันที่2มิถุนายน64ครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาพ้อรถปานเจริญการช่างครับ ของเสี่ยสมบัติ บ้านค้อครับ บ้านค้อเลยบ้านไผ่ล้อมไปครับ ตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่แหละครับเพิ่งกำลังเกี่ยวเขา949อยู่นี่ครับนี่แหละครับ นี่แหละครับ ปานเจริญการช่างนี่นะครับ นี่แหละครับ ปานเจริญการช่าง2019นี่แหละครับตัวตนของคนจริงครับนี่แหละครับ ของเสี่ยสมบัติครับ บ้านค้อ ตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่แหละครับ ไปติดตามชมเลยครับ เมื่อนี้อยู่กลางธงเลยเด้อครับเมื่อนี้ครับ เดี๋ยวสิท้ายเบิ้งเลยครับนี่ครับ เมื่อนี้ไม่ตากแดดอยู่กลางธงเลยครับ ครับเริ่ม เห็น เพิ่นอยู่นครสวรรค์ครับเพิ่นมาเลี้ยงเป็ด เพิ่นกำลังตัวน้อยอยู่ครับเดี๋ยวสิไปท้ายเบิ้งเด้อครับคลิปต่อไป คุณนะครับ นี่ครับอยู่กลางธงเลยครับนี่ ครับ เว้าง่ายๆอยู่กลางแดดมันจะไป ออกมาท้ายกลางแดดเลยกลางธงเลยล่ะครับ ท้ายจริงทำจริงจ้าจ้าเลย เรื่องแดดมาเป็นอุปสรรค ครับ พี่น้อง ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนครับพี่เด้อ พี่น้องเอ๋ย คอยก้อนคำอีสานบ้านแมด มายืนตากแดดตากลมอยู่นี่ละท้ายรถเกี่ยวเขาอยู่นี่ละของไอ้ ปานเจริญการช่าง2019ของเสี่ยสมบัติบ้านค้อ บ้านค้ออยู่ไสดีเลยบ้านไผ่ล้อมไป ตำบลดินดำอำเภอจังหารครับ จังหวัดร้อยเอ็ด มาชมรถเกี่ยวเขาปานเจริญการช่างครับ2019ของเสี่ยสมบัติบ้านค้อครับ ครับผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นก็มาได้เด้อครับ ไปติดต่อเสี่ยสมบัติที่บ้านค้อ หรือว่าเพิ่นมีนายนาก็อาจจะมีครับ ก็ไปติดต่อเพิ่นได้ หลังจากเขาเบิ่งปานเจริญการช่างตู้แอร์ ไปแล้ว ของพ่อใหญ่เวียงครับ บ้านดอนคุ้ยครับ มื้อนี้กลับมาเบิ่งปานเจริญการช่าง2019ครับ บ่มีตู้แอร์พวกนี้ครับมาเบิ่ง เขาเจ้าซีเก้าเพิ่นก็กำลังเขียวเขียวสีออกเหลืองๆแน่ครับ นี่แหละครับ ก็ยังบ่ทันในเหลืองเต็มที่ ครับหลังจากเพิ่น เขาเต็มอุ้งแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถเด้อครับ บานเจริญการช่างของเสี่ยสมบัติบ้านค้อครับ2019ครับ พี่น้องเอ้ยข่อยก็บ่มีหยังสิให้เบิ่งดอก ก็มีแต่รถเกี่ยวเขานี่ล่ะ เพราะว่า ติดโควิด-19 อยู่ ไปไสบ่ได้ ตอนนี้ YouTube ก็ได้ออกกฎมาใหม่ บังคับใช้มื้อนี้ล่ะวันที่1 มิถุนายนนี่ล่ะ กฎนี่หยังไงไปหาเบิ่งเอา ผู้ใดอยากเฮ็ด YouTube ก็ได้ ผู้ใดอยากทำ YouTube สร้างรายได้จาก YouTube ก็ไปหาเบิ่งเอา สำหรับผู้บ่ได้สร้างรายได้ก็เอาลงยังไงก็ได้ดอก บ่ยาก ง่ายๆกล้วยๆ สำหรับผู้ที่ผ่านกฎแล้วนี่ กฎบอกกฎข้อบังคับนี่หลาย ไม่ว่าจะสิได้เงินเขาง่ายๆเด้พี่น้อง ขอให้เจ้าผ่านกฎเขาก็เป็นบุญหัวแล้วครับ ไปเบิ่งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถหกล้อ ครับ ไปครับไปเบิ่งพนเอาข้าวขึ้นรถบาทนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจากไปก่อนเด้อครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม ครับจากไปก่อน บ๊ายบาย